ปวดหัว เวียนหัว บ้านหมุน วูบบ่อย ใจสั่น ชาปลายมือปลายเท้า หรือว่าอ่อนเพลียง่าย เคโอ ตอบโจทย์ค่ะ เคโอ นะคะ สกัดมาจากสารสกัดธรรมชาติทั้งหมดเลย ทั้งหมด 9 ชนิดนะคะ ซึ่งสารสกัดแต่ละตัวเป็นสารสกัดที่มีคุณภาพสูง ไม่มีส่วนผสมทางเคมี ไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์นะคะ ดังนั้นการทาน เคโอ ต่อเนื่องเพื่อบำรุงร่างกายยาวๆ ไม่ส่งผลตกค้างที่ตับที่ไตในระยะยาวค่ะ สามารถทานได้สบายใจแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลย เพราะว่า เคโอ นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาดูแลสุขภาพหลอดเลือด ดูแลสุขภาพเลือดของทุกท่าน ให้กลับมาดีขึ้น ทำให้สุขภาพองค์รวมของทุกท่านดีขึ้น สามารถที่จะทานเพื่อฟื้นฟูสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องระบบเลือด หรือว่าสามารถทานเพื่อบำรุงร่างกายในระยะยาวได้ค่ะ ไม่ว่าท่านจะมีอาการปวดหัว เวียนหัว บ้านหมุน วูบบ่อย ใจสั่น ชาปลายมือปลายเท้า หรือว่าอ่อนเพลียง่าย เคโอ ตอบโจทย์ค่ะ
เวียนหัวแล้วก็บ้านหมุน
อืม
บ้านหมุนแล้วก็วูบจะวูบแล้วบ้านหมุน
วูบบ้านหมุน
หลังจากนั้นก็มาดูโทรศัพท์
อืม
มาเจอยาตัวนี้ก็เลยมาลองกินดูสักกล่องหนึ่งก่อน
จ้ะ ค่ะ
หลังจากกินไปได้10 เม็ดมันก็ดีขึ้นหาย
อืม
รู้สึกว่าเดินได้
เดินได้
หลังจากที่นอนมา2 เดือนเต็มๆ
2 เดือนเต็มๆนี่คือเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้ ไปห้องน้ำไปอะไรไม่ได้ทั้งหมด
อืม
อาบน้ำตัวเองยังอาบไม่ได้เลย
จ้ะ
พอหลังจากกินได้10 เม็ด ก็รู้สึกว่าลุกเดินได้อะไรได้
อ๋อลุกเดินได้
พอหลังจากนั้นก็กินไปเรื่อยๆก็ขับรถไปนาไปดูนาไปดูน้ำได้คุ้มอ่ะมันคุ้ม
ค่ะ ค่ะ
คุ้มกับเรา
มันคุ้มเนาะ
นอนอยู่
จ้ะแล้วตอนแรกที่ฟังราคาค่ะคุณลุงคิดว่ามันแพงไหม
ฟังราคาทีแรกก็คือแพงนะ
<chuckles>
<laughs> เราหลังจากนั้นมาก็ลองดูว่าแพงแต่แพงก็ได้ผล
อา
ผมขนาดไปหาเฉพาะทางมาก็ยังไม่หาย
จ้ะแล้วทำไมถึงตัดสินใจลองทาน เคโอ ดูอะคะ
ก็ ลองดูว่ามันจะถูกไหมกับโรคของเราเนี่ยพอดีกินแล้วมันก็ถูกจริงๆ
อืม จ้ะเหมือนกับในคลิปที่คุณลุงเห็นเลยใช่ไหมในคลิปวิดีโอ
ก็เลย ใจอย่างคลิปที่ลุงเห็นเลย
จ้ะ
หายไปไหนได้ยังดีกว่าเรานอน มันคุ้มกับค่าน้ำเงินเราหาได้
อ้าว จ้ะ
ไอ้แค่นี้มันไม่ตายหาได้มีเงินไว้ก็ใช้ทำอะไรไม่ได้แล้วมีไว้ไม่สุขภาพไม่ดีเราก็ตายไปเอาไปไม่ได้
อา อืม
พอแบ่งปันเอามาใช้ทางนี้บ้างก็ยังดีเอามารักษาตัวเองบ้าง
สู้เรา ใช่ ใช่ค่ะสู้เราซื้อ อาหารเสริมมาดูแลบำรุงร่างกายเราให้แข็งแรงเนาะจะได้ไปไหนมาไหนทำอะไรเองได้
ใช่ ได้
จ้ะตอนนี้คือกินไปแล้วทั้งหมด4กล่องใช่ไหมคะ
4 กล่อง
จ้ะ4กล่องแล้วก็คือตอนนี้อาการเป็นไงบ้างคะ
อาการก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆไม่เวียนไม่มึนงงแล้ว
ก็ไม่เป็นไม่เวียนละ ไม่มึนไม่มึนไม่เวียน
จ้ะที่เดินเซเดินโคลงเคงก็ไม่เป็นแล้ว
ก็ หายแล้ว
จ้ะค่ะนี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ เคโอ ตัวนี้นะคะทานแล้วเห็นผลดีเห็นผลชัดเจนเลยนะคะ ใครนะคะที่มีอาการเหมือนคุณลุงนะคะเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะแล้วก็มี ความดันสูงเดินเซเดินโคลงเคงอยู่นะคะไม่ต้องรอช้าแล้วนะคะรีบโทรมาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ เคโอ ตัวนี้ไปดูแลบำรุงรักษาได้เลยนะคะ